คือคุณแม่เห็นที่นี่มีของเล่นเยอะค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดน้องไม้เล่นอยู่ที่บ้าน คุณแม่ก็ไม่ค่อยมีเวลาสอนเยอะ ทีนี้พี่พมาเนี่ยมาเล่นกับเพื่อนด้วย มาเล่นกับคุณครูด้วย คุณครูก็จะสอนสอนลูกเล่นของเล่น แล้วก็แถมสอนคิดอีกต่างหากค่ะ อย่างที่คุณครูสอนอะไรนะคะ เขาก็จะกลับไปสอนคุณแม่ที่บ้าน เขาเริ่มจับกรรไกรได้ ไปถึงเขาก็บอกว่าเขาอยากจะตัดกระดาษเหมือนที่คุณครูสอน คุณแม่ก็ต้องไปซื้อไอ้กรรไกรของใช่กรรไกรพลาสติกอะค่ะ ทุกวันนี้ก็นั่งตัดกระดาษให้คุณแม่ดู หรือคุณครูให้สอนเอ่อที่เป็นตัวคลิปหนีบผ้าค่ะ ทุกวันนี้ก็กลับไปช่วยคุณแม่ตากผ้า <laughs> ไปหนีบผ้าที่บ้าน
โอ้ยเหรอคะ โอ้น่ารักจังเลย
ค่ะ ก็ไปฝึกฝึกกล้ามเนื้อมือของเขาได้ดี
ค่ะแล้วก็
สนุกค่ะ เขาสนุกเขาชอบมาค่ะ
<laughs> เดี๋ยวขวบครึ่งจะมาไหมคะเนี่ย
แบบ <laughs> ก็น่าจะให้ตามมานะคะ เพราะว่าที่นี่ก็สอนถึงถึงอายุ
ตั้งแต่ขวบครึ่งค่ะจนถึงเด็กมัธยมเลยค่ะ
ถึงโตเลย น้องไม้ก็คงอยู่ที่นี่ได้ น้องเล็กก็ตามมาได้อีก น้องไม้พอถึงเวลาเรียนที่นี่ก็จะวิ่งเข้ามาที่ห้องนี้เอง ไม่ต้องบังคับ
ค่ะใช่ไหมคะ
<laughs> มาเจอครูใหม่ มาเจอคุณนกที่เขาคุ้นนะคะ <laughs>
ค่ะ ค่ะ